อัจฉริยะสั่งเสียบริจาคร่าง ตัดพ้อปืนหาง่าย อำนาจอิทธิพลมืดมากมาย จากกรณีที่คุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้แถลงข่าวเปิดหลักฐานทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดา ถึงขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคร่าวๆคุณอัจฉริยะได้เปิดเผยว่า GPS เรือมีการแก้ไขหรือไม่ GPS ก็อาจจะเสีย เพราะฉะนั้นหลักฐานจึงไม่น่าเชื่อถือ และเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ควรนำมาเป็นหลักฐานในคดี นอกจากนี้ยังมีการเผยข้อมูลว่าที่กระติกอ้างว่ามีการวนเรือไปหาแตงโม ภายในเวลา 30 วินาทีไม่เป็นความจริง ส่วนเรื่องที่ตำรวจอ้างว่ามีคลิปคนนั่งท้ายเรือ ในนาทีที่แตงโมพลัดตกเรือ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเงานั้นเป็นคนหรือไม่ จึงยังน่าเชื่อถือ ทั้งนี้คุณอัจฉริยะยังได้เปิดคลิปขณะที่หมอเอาร่างของแตงโมมาจำลองกับใบพัดเรือ โดยไม่ขออนุญาตคุณแม่แตงโมหรือญาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดหลักจริยธรรม ในคลิปกล่าวว่ามีแผลถูกใบพัดเรือ 9-10 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานอื่นๆประกอบความน่าเชื่อถือ มีคลิปเสียงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับกับหมอนิติเวชว่ามีการทำหลักฐานแตงโมขึ้นมาจริง เป็นการยอมรับจากตำรวจภูธรภาค 1 ยศพันโทขึ้นไป และมีประเด็นแผลข้างขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออีกด้วย พบว่าคุณอัจฉริยะเคยไลฟ์สดสั่งเสียไว้ ว่าตัวเองหากเป็นอะไรไประหว่างทำคดีแตงโม ฝากประชาชนคนไทยช่วยดูแลลูกสาวของตน และช่วยจัดงานศพให้ตนด้วย ถ้าผมเป็นอะไรก็ช่วยดูแลครอบครัวผมด้วยแล้วกัน ช่วยจัดงานให้ผมด้วย เพราะที่บ้านผมมีแต่ลูกสาวที่ยังเล็กอยู่2 คน ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ถ้าผมเป็นอะไรไป ก็ช่วยดูแลครอบครัวผมด้วยแล้วกัน เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอน โลกปัจจุบัน ปืนหาง่าย อำนาจรัฐ อำนาจอิทธิพลมืดต่างๆ มันเยอะแยะมากมาย แต่ผมก็ยังยืนยันว่าตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ ผมก็จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม ผมต้องเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ตามหลักฐานที่เป็นจริง ไม่ใช่หลักฐานที่สร้างกันขึ้นมา ทั้งยังบอกอีกว่าผมทำคดีแตงโมก็ถือว่าสละแล้ว อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดไป แล้วแต่ฟ้าลิขิต ถ้าฟ้าลิขิตก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามอะไรได้ อย่างที่ผมบอก ผมบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลไปแล้ว ชาวเน็ตชี้เป้า พันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวชขโมยร่างแตงโมออกมาทดลอง ชาวเน็ตเปิดวาร์ปชี้เป้าพันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวชขโมยร่างแตงโมออกมาทดลอง รุกคืบหนักกว่าเดิมจริงๆสำหรับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับการทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนิดา ดาราสาวที่ตกเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเพื่อนๆในเรือต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่าแตงโมนิดาพลัดตกเรือโดยอุบัติเหตุ จากการที่เธอไปปัสสาวะท้ายเรือ ซึ่งคำนี้เป็นคำพูดที่แซนวิสาพัฒน์หนึ่งในเพื่อนแก๊งสปีดโบ๊ทยืนยันจนถึงวินาทีสุดท้าย ทว่าคุณอัจฉริยะที่ตอนนี้หลายคนยกให้เป็นอีกหนึ่งตัวแทนหมู่บ้านได้ออกมาเผยหลักฐานเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนิดาอย่างต่อเนื่อง อย่างเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม คุณอัจฉริยะคนนี้ก็ได้นำคลิปหลักฐานเด็ดมาแชร์ต่อหน้าสื่อมวลชนว่า มีการนำร่างอันไร้วิญญาณของแตงโมมาทำการพิสูจน์กับใบพัดเรือ อีกทั้งคุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่าร่างแตงโมถูกขโมยไปเพื่อกระทำการดังกล่าวให้สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ ซึ่งช่วงตอนหนึ่งของคลิปนั้นทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการพิสูจน์ได้นำใบพัดเรือมาทำท่าปั่นขาแตงโมก่อนที่จะอธิบายว่า ร่องรอยแผลต่างๆนั้นมันเข้ากับใบพัดเรือทำให้เกิดแผลขึ้นกว่า10รอยในขาทั้งสองข้าง อีกทั้งช่วงตอนหนึ่งคุณอัจฉริยะยังได้เปิดแชทลับหลังจากที่สื่อมวลชนถามว่าได้คลิปมาจากที่ไหนเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดพร้อมทั้งระบุอีกว่าในแชทนี้บอกหมดว่ามีใครบ้าง รวมไปถึงชื่อหมอที่กระทำกับร่างของแตงโมซึ่งตนเองจะไม่ขอเอ่ยชื่อเนื่องจากในแชท ได้มีชื่อระบุอย่างชัดเจนอีกทั้งยังบอกอีกว่าถ้าไม่จริงให้มาฟ้องตนได้เลย เกี่ยวกับเรื่องนี้สายสืบโซเชียลได้ตามหาแพทย์หญิงคนดังกล่าวและมีการชี้เป้าแล้วว่าใครคือคนที่นำร่างแตงโมออกมาทดลองจากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งนำภาพของหญิงสาวรายหนึ่งซึ่งมียศถึงพันตำรวจเอกหญิงพ่วงตำแหน่งนายแพทย์และยังทำงานด้านพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคลของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ โดยในภาพนี้พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่า เป็นบุคคลนี้ที่ทำเรื่องดังกล่าว ซึ่งในข้อมูลระบุว่าแพทย์หญิงขโมยศพแตงโม คนนี้มีตำแหน่งนายแพทย์สบ5หัวหน้ากลุ่มงานตรวจพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคล นตรพตร.ทำให้ชาวเน็ตต่างแชร์ภาพนี้ออกไปเป็นจำนวนมาก พร้อมทางวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามทีมข่าวได้ลงพื้นที่รายงานว่าคุณอัจฉริยะได้เดินทางไปแจ้งความพันตำรวจเอกหญิงหมอนิติเวชกับพวกขโมยร่างแตงโมที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือปปป.ซึ่งคุณอัจฉริยะกล่าวโทษดำเนินคดีอาญา พันตำรวจเอกแพทย์หญิงณปภัส ณัฐสุมน นายแพทย์สบ5สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกับพวกต่อผบก.ปปป.พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วในข้อหามาตรา 161 162 วงเล็บ 1 264 265 335 วงเล็บ 6 269 และ 157 อีกทั้งยังได้บอกอีกว่าหมอคนสวยนอนไม่หลับแน่ งานเข้าแล้วอัยการสั่งสองทีมแพทย์ผ่าชันสูตรร่างแตงโมนิดา เข้าพบด่วนคาดแจงปมบาดแผลหลังเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในตอนนี้คืบหน้าคดีแตงโมหลังอัยการสั่งให้สอบเพิ่ม 20 ประเด็นเพื่อให้เกิดความกระจ่างหลังมีข้อสงสัยหลายจุดในคดีนี้ที่สังคมยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร ล่าสุดอัยการจังหวัดนนทบุรีได้มีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนส่งพยานผู้เชี่ยวชาญมาให้อัยการซักถาม โดยพยานผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาพบอัยการในวันนี้คือทีมแพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและทีมแพทย์นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม โดยทั้งสองทีมเป็นแพทย์ที่ทำการชันสูตรผ่าร่างของดารานักแสดงสาวแตงโมนิดาคาดว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีน่าจะซักถามเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องบาดแผลที่พบตามร่างกายของผู้เสียชีวิตหลังกลายเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในตอนนี้ งานเข้าแล้วคดีแตงโมพบอัลปราโซแลมหรือยาเสียตัวในพยานบุคคลบนเรือหนึ่งราย คุณสรยุทธสุทัศนจินดาได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวโดยมีเนื้อหาว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินเผยยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากตำรวจปมไม่ตรวจสารเสพติด2ผู้ต้องสงสัยบนเรือคดีแตงโม ขณะที่พบสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวน1ราย เป็นสารกลุ่ม เบนโซไดอะซิปิน ชนิดอัลปาโซแลม วันที่ 9 พฤษภาคม ปี 65 พันตำรวจโท กีรบกฤษธีรานนท์ เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้กล่าวว่าขณะนี้ได้รับหนังสือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทริดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโม ตามที่นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาและแสวงหาข้อเท็จจริงตลอดจนตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี กรณีใช้ดุลพินิจโดยมิชอบด้วยกฎหมายและเลือกปฏิบัติในทางการตรวจหาสารเสพติดและแอลกอฮอล์ในร่างกายของประจักษ์พยานจำนวน3คน แต่ไม่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของประจักษ์พยานอีก2คนซึ่งเป็นคดีเดียวกันและอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเดียวกัน ซึ่งสรุปได้ว่า เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 65 พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้ประสานงานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ทำการเก็บตัวอย่างเลือดจากพยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน3ราย ระหว่างเวลา 12:07 น.ถึงเวลา 13:30 น.ต่อมาเมื่อวันที่ 9 มีนาคม ปี 65 พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้ส่งตัวอย่างเลือดดังกล่าวไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อตรวจหรือทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดและตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพยานบุคคลในเรือลำเกิดเหตุ ผลการตรวจพิสูจน์ตัวอย่างเลือดโดยวิธีแก๊สโครมาโตกราฟีตรวจไม่พบแอลกอฮอล์แต่อย่างใด แต่ผลการตรวจหาสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวน1รายตรวจพบสารกลุ่ม เบนโซไดอะซิปินชนิดอัลปาโซแลมอันหนึ่งเมื่อวันที่ 1 มีนาคมสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้ประสานให้แพทย์และเจ้าหน้าที่ สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจตรวจร่างกายสารเสพติดและเก็บชีววัตถุของพยานบุคคลจำนวน5ราย ที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุโดยทำการเก็บตัวอย่างเป็นปัสสาวะจากพยานบุคคลจำนวน3รายและปัสสาวะและเลือดจำนวน1รายแต่พยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน1รายไม่ได้ทำการเก็บตัวอย่างใดๆเนื่องจากเจ้าตัวไม่ยินยอมให้ทำการเก็บตัวอย่างเลือดและปัสสาวะทั้งนี้สารเสพติดสามารถตรวจพบจากตัวอย่างของร่างกายได้นานที่สุดคือตรวจทางเส้นผมโดยสามารถตรวจหาสารเสพติดได้ย้อนหลังนานกว่า3เดือน แต่การตรวจหรือทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์นั้นจะสามารถตรวจพบภายหลังดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายภายใน 30 นาที และปริมาณแอลกอฮอล์จะลดลงเฉลี่ย 15-20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามหากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับการชี้แจงข้อเท็จจริงจากตำรวจภูธรภาค 1แล้ว จะเร่งรัดสรุปผลการวินิจฉัยโดยเร็ว และขอให้สังคมมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อย่างเท่าเทียมกัน โดยยึดถือพยานหลักฐานและหลักกฎหมายเป็นสำคัญ ข้อมูลจากกองควบคุมวัตถุเสพติด ยาอัลปราโซแลม เป็นยากลุ่มเบนโซไดอะซิปินที่ออกฤทธิ์สั้นหรือนานปานกลาง เช่นเดียวกับโลราซิแปม มีชื่อทางการค้าเช่นโซแลม ซาแนก เป็นต้น ใช้สำหรับรักษาอาการวิตกกังวล สงบระงับ และช่วยให้นอนหลับ มีการดูดซึมยา Tmax ภายใน 1-2 ชั่วโมง จับกับโปรตีนในพลาสมาได้ 67-72% และมีค่าครึ่งชีวิต 11.1 ถึง 19 ชั่วโมง ซึ่งฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอื่นๆ ที่พบเช่น คลายกล้ามเนื้อ ต้านอาการชัก ทำให้สูญเสียความทรงจำชั่วขณะ ความสามารถในการเรียนรู้และความจำลดลง สมรรถภาพในการทำงานที่ต้องใช้ความชำนาญ หรือการตัดสินใจฉับพลันเสื่อมลง เนื่องจากยานี้มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง จึงมีผู้ที่นำยาตัวนี้มาใช้ประโยชน์ในทางที่ผิด เช่นที่ปรากฏตามสื่อต่างๆว่ายาเสีย